โอ้โห ยาวลิบเลย ไปดูหัวก่อน ไป โดนจนได้ครับท่านผู้ชม นี่อุตุบนโตสวัสดีครับ สวัสดี ยามเย็นๆครับ ก็วันนี้มาดักหนูอีกเช่นเคยครับ ก็คลิปที่แล้ว พลาดไปครับหลักไปเท่าไหร่20 หลังครับท่านผู้ชมได้มา4 ตัวโอ้โห เซ็งเลยหนูน้อยมันกวนครับท่านผู้ชมคือผมไม่ได้พยายามครับก็คือมันไกลบ้านเนาะเลยไม่ได้พยายามกันรุ่นเช้ารอบเดียวได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ ก็วันนี้ก็มาหมายใหม่ครับ ไร่มันเหมือนเดิม ก็นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพหมายครับ ฝั่งนี้จะเป็นป่าอ้อยครับเป็นป่าอ้อยแล้วก็มีช่องตรงกลางของตรงนี้เนาะที่เอาไว้สำหรับรถ เข้าออกฉีดยาแต่ฝั่งป่าอ้อยนี่ดักไม่ได้ครับเพราะว่ามันโล่งเขาฉีดยาไปครับเรามาเน้นทางป่ามันสำปะหลังนี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูสภาพหมายผมมาดูกลางวันแล้วครับพอมีทางอยู่ครับท่านผู้ชม มันพอมีทางอยู่ครับ แต่จะติดไม่ติดอีกเรื่องหนึ่งครับ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม ดูมันมาควักครับ โอ้โหควักแหลก กระจายครับ ก็ทางดีอยู่ครับท่านผู้ชม ทางค่อนข้างใช้ได้อยู่แต่ว่าจะกินไม่กิน นี่ครับโอ้โห ผมจะให้ดูโอ้วางย่ามไปแล้ว นี่ครับ มันมาควักของเขาแหลกเลยครับนี่ท่านผู้ชม ควักทางแหลกเลยครับ ก็มีหลายอยู่ครับท่านผู้ชม นี่ ทางมันครับ โอ้นี่ครับ โอ้โห นี่ครับผ่าล่องมันเข้าไปเลยครับนี่ลงไปนู่นนะฮะท่านผู้ชม อ๋อก็โอเคครับเดี๋ยวก็ผมก็ จะทำการดักก่อนเนาะแล้วก็เหยื่อที่ผมใช้ก็เดี๋ยวผมจะ แต่ว่าไปก็ขุดมันเขานี่แหละท่านผู้ชม แล้วผมก็มีผงคุกมา ก็ ขุดมันในไร่เขาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเราไม่ได้เอามันมานะเรามาหาเอาข้างหน้านี่แหละ <laughs> นี่ครับขุดปอกเปลือกเป็นที่เรียบร้อยทำไมผมถึงปอกเปลือกนะครับเพราะเวลาผม ผสมกับเหยื่อของผมเนี่ยเป็นผงเนี่ยมัน จะติดดีครับเพราะเปลือกมันมีน้ำเนาะไอ้ผงสำหรับคลุกนี่มันเร่งความหอมความอยากของมัน เนี่ยมันจะพอปอกเปลือกแล้วผงนะมันจะติดตามผิวมันดีครับ ทำให้ได้กลิ่นหอมครับนี่แล้วเราก็ สมมติกับมีเท่าไหร่แล้วก็ กับมีเท่าไหร่แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็ผสมได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตขาตั้งกล้องครับ ได้อย่างนี้ แล้วก็หั่นเป็นจำนวนชิ้นครับ 1 2 3 4 5 6ประมาณนี้ครับ ให้เท่ากับจำนวนกับดักเราครับ นี่7โอเคครับแล้วประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวทำให้ดูก่อน แล้วก็คลุกผงอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ มันจะติดแบบนี้เลย เห็นไหมครับ มันจะติดแบบนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเรา ก็ไปทำการดักกันก่อนเนาะโอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการดักกันครับ นี่ครับทางครับท่านผู้ชมทางดีอยู่ทางเนี้ย เสร็จแล้วเราก็ เสียบมัน เสร็จอย่างนี้นะครับ เสียบไปเลย นี่ครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ โรยผงสักหน่อยครับ ไม่กินก็เหยียบละงานเนี้ย โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้ครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ มาดักหนูครับ โอ้โห ยาวลิบเลย ไปดูหัวก่อน ดูหัวก่อน โอ้โห ใช่เลยครับ สามเหลี่ยมแบบนี้ จะมาดักหนูครับ จะดักต่อดีไหมเนี่ย ครับงูจงอางครับท่านผู้ชม ใหญ่ซะด้วย แม่ จะดักต่อดีไหมเนี่ยหมายนี้ครับ จะมาดักหนูครับท่านผู้ชม นี่เจอของดีเขาให้เจ้าถิ่น ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ หาทางแล้วก็ดักก่อนเนาะ ก็น่าจะได้หลายหลังอยู่ครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นผลงานกันตอนเช้าครับ หมายสวยๆ ไม่รู้จะได้ตัวเปล่า คลิปที่แล้วได้ไป4ตัว โอ้โห หนูน้อยกวนสะเด็ดเลย เพราะเราไม่ได้มายามเนาะ อันนี้เราก็ยามเช้ารอบเดียวเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ แก้มือแก้มือนัดแก้มือ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เหยื่อมันคุกครับไผ่สีทองมีตัวได้ขวดแน่นอนครับ ไปลุ้นพร้อมกันตอนเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมตอนเช้าๆครับ วันนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่เมื่อวานหนาวกว่าครับ ก็เรา มาดักหนูไว้เนาะแล้วก็ ดักไว้ได้แค่11หลังครับ ก็พอมีลุ้นอยู่11หลัง พอดีไปเจอคาบงูจงอางก็เลย ถอยก่อน เพราะมันคาบยังใหม่อยู่เนาะโอเคครับ แล้วก็ได้11หลังก็โอเคละไปครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันตอนเช้าๆครับไป นี่ครับบรรยากาศตอนเช้า ไปดูผลงานกันเลย ผมดักไว้ใกล้ๆทางนี่แหละครับท่านผู้ชม หลังที่หนึ่ง นี่ครับ โอ้โห ทางยังดี โอ้ย หลังแรกก็ไม่ลั่นเลยครับ อุ้ย มีรอยกินจนแหลกเลยครับท่านผู้ชม แต่ไม่ลั่น บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เก็บก่อน เสียวลั่นเหลือเกินครับ นี่ครับ ต่อไปหลังที่สอง เอาละครับ หลังที่สองหายครับ ว้าย โดนจนได้ครับท่านผู้ชม นี่ อุตุก้นต้นเลย โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยครับท่านผู้ชม โอ้โห ไอตัวนี้หนักอึกเลยครับท่านผู้ชม หนักอึกเลย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว อื้อหือ นี่ครับ หนักอึกเลย โอ้ อ้วนตุ๊บเลยครับท่านผู้ชม ไปครับ ไปดูกันต่อ นี่ครับ ผมดักไว้รูนี้เลยครับเมื่อกี้ เอาละครับ ไปดูกันต่อ เป็นไร่มันสำปะหลังครับ อุ้ย หลังนี้กระเด็นมาอยู่นี่เลยครับ เห็นแต่ไกลเลยครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับ อุ้ย ยังไม่ตายเลยครับท่านผู้ชม โอ้ เชือกยาวผมมัดครับ นี่ครับ แต่อีตัวนี้ใหญ่กว่า โอ้ เดี๋ยวผมวางย่ามก่อน เดี๋ยวผมวางย่ามก่อน <coughs> นี่ครับ เชือกก่อน ดีถ้าผมมัดครับ เอ๊ะ ทำไมหนูมันออกค่อนแจ้งครับ เมื่อวานนี้ผมก็ขุดมันเอาของเขาตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ขุดเอาของเขาตรงนี้ <laughs> ตัวนี้ครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ นี่ครับ เหยื่อมันคลุก โอ้ สองตัว สวยๆเลย ไปดู นี่ครับ ทางมันฮะ ไม่ทางดีด้วยเมื่อวานนะ ดู หลังที่สาม ไปหลังที่สามแล้ว หลังที่สี่ แม่ หลังนี้ไม่ลั่นครับ เหมาะด้วยนะเนี่ย สี่หลังแล้วครับ สี่หลังแล้ว ตรงนี้ อุ้ย มันเป็นป่ามันครับ มันเป็นหนูครัว ผมเลยดักทีๆ แล้วก็มี แล้วก็ตรงไหนเอ๊ะ ตรงนี้ อ้าว นี่ครับ ลั่นอีกแล้ว โอ้ย อันนี้ล่อกลางตัวแล้วครับท่านผู้ชม นี่ผมดักไว้นี่ นี่ล่อกลางตัวเลยครับท่านผู้ชม เอาไม่ได้มัดซะด้วย อันเนี้ย โอเคครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ อ๋อ มาอีกหนึ่งแต้ม เป็นสามแล้วครับ สามแต้ม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ เอ๊ะ ตรงไหนมั่งเอ่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บหนูก่อนนะครับ เก็บหนูแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บหนูเก็บกับดักใส่ย่ามก่อน สวยๆเลยครับ สามแต้มนี้ ไปครับ ไปยามกันต่อเลย อันนี้มันจะอยู่คน ผมดักตอนแรก ผมดักไว้ทางนู้น ทางตะวันขึ้นนะครับ อันนี้ก็เลยขี่เลาะมานี่ ก็เลยมาดักอีกที่หนึ่งครับ ไปดูหลังต่อไปเลย หลังนี้ไม่ลั่น อันนี้มันผมไม่แน่ใจนะ อีหลังนี้มันเป็นทางเก่าหรือทางใหม่ แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่นะ อีทางเนี้ย โอ้ย พลาดไปอีกหนึ่งหลัง โอเค ปั๊บ แม่ ไม่ติดแฮะ หลังนี้ สองหลังแล้ว ดักไว้ทั้งหมดประมาณ 11 หลังครับท่านผู้ชม ก็ผมเจอคาบงูจงอางอยู่ตรงบริเวณตรงนู้นครับ ก็เลยไม่ได้หาทางดักต่อเยอะฮะ ก็เลยเลี่ยงๆออกมาหน่อย เพราะมันเป็นคาบใหม่ๆเนาะ อันตราย ผมก็เลยไม่ได้ดักครับท่านผู้ชม ก็เลยหาที่ดักไม่เยอะ โอเคครับ เหลืออีกสองหลังสุดท้าย โอ้ย บรรยากาศดีครับตอนเช้า วันนี้ แต่วันนี้น้ำค้างไม่แรงมากครับท่านผู้ชม ได้สามแต้มอยู่เลย 10 หลัง 11 หลังแล้ว ปุ๊บ โอ้ย เนี่ย หมายเหมาะๆเนี่ยครับ ไม่มีรอยกินเลยครับท่านผู้ชม หรือมันจะเป็นเพราะคาบงู นี่ครับ มันรอยมาควักกินใหม่ๆครับท่านผู้ชม หน้าแท้ๆเนี่ย โอเคครับ หลังเนี้ยเหมาะแท้ๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยหลังเนี้ยโคตรเหมาะเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย รอยดูใบบังใบไม้ใช่ไหมครับ เนี่ยมันเข้าไปกินในรูหน่อยไหมฮะ มันต้องมีอะไรกวนมันนะครับท่านผู้ชม นี่หนูถึงไม่ค่อยกล้าออกแถวเนี้ย น่าจะเป็นนั่นแหละ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ 11 หลังได้ 3 แต้มก็ถือว่า โอเคใช้ได้ยามเช้ารอบเดียวครับ ก็วันนี้ก็ได้ 3 แต้มครับ 11 หลังยามเช้ารอบเดียว ก็ชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมไผ่สีทอง ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ สวยๆเลยครับท่านผู้ชม